พ่อจ๋าพ่อ พ่อจ๋า พ่อ พ่อหายไปไหนเนี่ย แปลกจังเลย พ่อของเราชอบหายไปตอนดึกตลอด เราออกไปตามหาพ่อข้างนอกดีกว่า อร่อยจังเลย นั่นตัวอะไรอะมีปีกเป็นกระด้งด้วย นั่นใครอะ ฮะ ลูก พ่อ นั่นพ่อจริงๆเหรอ พ่อเป็นกระหังเหรอ ไม่จริง เราฝันไปใช่ไหมเนี่ย ตื่นสิ ตื่นสิ จริงๆแล้วพ่อตั้งใจว่าจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ในเมื่อลูกรู้ความจริงแล้ว พ่อก็ไม่มีอะไรจะปิดบัง พ่อเป็นกระหังจริงๆลูก ทำไมพ่อเป็นกระหังแบบนี้ล่ะฮะ คนที่จะเป็นกระหังเกิดขึ้นได้จากสองสาเหตุคือ เรียนวิชาอาคมจนแก่กล้าแล้วทำผิดครู หรืออีกสาเหตุหนึ่งให้ทายาทกินน้ำลายของเรา ที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะสืบทอดทายาทกระหังต่อจากปู่ของลูกยังไงล่ะ แล้วถ้าผมไม่อยากเป็นกระหังเหมือนพ่อละฮะ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพ่อหมดอายุไข พ่อจะกลายเป็นภูตผีไปสิงร่างผู้ที่มีวิบากกรรม พอร่างนั้นหมดอายุไข พ่อก็ไปสิงร่างคนใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้จนไม่ได้ไปผุดไปเกิด ผมจะไม่ยอมให้พ่อทนทุกข์ทรมานเด็ดขาด ผมจะเป็นทายาทกระหังต่อจากพ่อเองฮะ คิดดีแล้วเหรอลูกที่จะเป็นทายาทกระหังต่อจากพ่อ พ่อไม่อยากบังคับลูกเลยคิดดีแล้วค่ะพ่อ ถุย งั้นลูกกินน้ำนี่ซะ ผมกลายเป็นกระหังเหมือนกับพ่อแล้วฮะ แต่ว่าผมไม่ชินกับกระด้งสองอันนี้เลย ถ้าลูกใช้งานมันบ่อยๆ เดี๋ยวลูกก็ชินเอง ต่อไปนี้พ่อจะสอนวิชาเป็นทายาทกระหังให้ลูก จงตั้งใจฟังให้ดี ฮะพ่อ อันดับแรก ลูกต้องระวังดวงตาให้ดี อย่าให้ต้องแสงไฟเด็ดขาด เพราะเมื่อต้องแสงไฟ ตาของเราจะสะท้อนเป็นสีแดง เมื่อคนเห็นจะรู้ได้ทันทีว่าเราเป็นกระหัง พอโดนแสงตาของผมเป็นสีแดงแบบที่พ่อบอกเลย ผมจะระวังไม่ให้ใครเห็นฮะพ่อ ดีมากลูก ที่สำคัญเราต้องปิดบังส่วนก้นไว้ให้ดีๆ พอก้นของกระหังอย่างเราจะมีหางสั้นๆงอกออกมา โห มีหางแบบที่พ่อบอกเลยฮะ พ่อฮะ ผมอยากลองบินแล้ว อยากรู้ว่าบรรยากาศบนท้องฟ้าเป็นยังไง กระด้งทั้งสองของเรามีอิทธิฤทธิ์ แค่เรากางกระด้งออก และขยับให้เป็นจังหวะ จากนั้นเราก็จะบินได้เหมือนนกแล้ว โห พ่อฮะ ผมบินได้แล้วฮะ สนุกจังเลย และนี่คืออาหารของเรา เราจะกินของโสโครกเหมือนกับกระสือเลย ลองชิมดูสิลูก รสชาติมันแปลกๆ แต่ก็อร่อยดีฮะพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปกินวัวของชาวบ้าน นั่นก็อร่อยไม่แพ้กันเลย อยากกินตัวไหนเลือกได้เลยลูก งั้นผมกินตัวนี้แล้วกันฮะพ่อ นั่นใครน่ะ จะมาขโมยวัวของฉันไม่ได้นะ เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับซะเลย คนมาเราจะทำยังไงดีฮะพ่อ กระหังอย่างเราจะไม่ทำร้ายคนเด็ดขาด เมื่อเจอคนก็แค่หลอกให้กลัวก็พอแล้ว ฉันถามว่าใครทำไมไม่ตอบ ไม่อย่างนั้นฉันจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วนะ กระหังยังไงล่ะจ๊ะ เฮ้ กะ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 กระหัง งั้นเรารีบไปกันเถอะลูก เดี๋ยววันหน้าพ่อจะพาลูกมากินไหม ฮะพ่อ